สวัสดีค่ะทุกคน มีผู้ใช้โซเชียลจีนคนหนึ่งเขาได้โพสต์คลิปของประเทศไทย เกี่ยวกับการยืนตรงเคารพธงชาติ ซึ่งไม่ใช่แค่เพียงคนไทยหยุดเดินเท่านั้นแม้แต่ชาวต่างชาติที่เดินอยู่ก็หยุดด้วยเหมือนกัน ดูดูไปแล้วก็เหมือนกดนาฬิกาหยุดเวลาเอาไว้เหมือนกันนะเนี่ย ซึ่งเจ้าของโพสต์เขาก็ระบุไว้ว่าคลิปนี้ถ่ายที่จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าจำไว้นะ อย่าขยับถ้าได้ยินเพลงนี้ที่ประเทศไทย และคลิปนี้ชาวเน็ตจีนก็ให้ความสนใจกันมากเลยค่ะ แห่มาคอมเมนต์กันเกือบพันคอมเมนต์เลย อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไงกันบ้างนะ คนแรกก็มาสงสัยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าชาวต่างชาติที่มาเที่ยวน่ะ เขาไม่รู้ว่าต้องทำแบบนี้ พวกเขาจะโดนตำรวจจับโทษฐานที่ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมหรือเปล่านะ แล้วก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นหรอก แค่ทุกคนไม่มีใครขยับ คุณก็แค่ทำตามเขาไป อีกคนก็มาตอบกลับเหมือนกันว่าฉันยังไม่เคยเจอใครโดนแบบนั้นเลย ทุกคนเคารพวัฒนธรรม ระเบียบหรือว่าประเพณีท้องถิ่นกันหมด คนต่อไปนะคะ ฉันกับเพื่อนก็เคยลองทำดูเหมือนกัน ตอนนั้นรู้สึกเหมือนกับว่าโลกทั้งโลกเนี่ยหยุดหมุนอย่างกระทันหันเลย พวกเราคุยกันคิกคัก จากนั้นก็เริ่มหันไปมองรอบๆ แล้วก็พบว่าไม่มีใครกำลังเคลื่อนไหวอยู่เลย จากนั้นฉันก็ได้ยินเพลงชาติของพวกเขาบรรเลงขึ้น คนต่อไป ฉันสงสัยว่าทำไมอยู่ๆพวกเขาถึงเปิดเพลงชาติขึ้นมา มีการจัดงานรำลึกอะไรอยู่หรือเปล่า แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าเห็นบางคอมเมนต์บอกว่าจะมีการเปิดทุกวันตามเวลาที่กำหนดนะ แถมยังเปิดก่อนหนังฉายด้วย คนต่อไปก็มาบอกว่ายังไงก็ตาม การมีจิตสำนึกในพิธีกรรมแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยนะ คนต่อไป ขอบคุณที่เอาคลิปมาแบ่งปันนะ คนไทยเป็นคนใจดี มีเมตตา แล้วก็เคร่งศาสนามากเลย คนต่อไป มันเป็นเรื่องจริงนะที่คนส่วนใหญ่ในประเทศไทยนะเป็นคนสุภาพ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะยากจน แต่คุณธรรมของพวกเขาน่ะดีกว่าคนจีนส่วนใหญ่ซะอีก คนต่อไปก็บอกว่าเวลาที่คุณไปประเทศอื่นนะมันก็เป็นเรื่องดีนะ ที่จะแสดงความเคารพด้วยปฏิบัติตามกฎของประเทศเหล่านั้น คนต่อไปก็มาบ่นเกรียนคีย์บอร์ดว่าคนที่บอกว่ามันไม่จำเป็นแล้วคนจีนไม่ต้องทำมันเนี่ยฉันไม่เข้าใจเลยว่าพวกเขากำลังคิดอะไรอยู่เวลาที่คุณเดินทางไปต่างประเทศมันก็แน่นอนว่าคุณจำเป็นต้องเคารพวัฒนธรรมของประเทศนั้นด้วยมันใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองไม่ได้เสียเวลามากหรอกและการยืนเคารพเพลงชาติอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่รักชาติจีนและการที่คนไทยทำแบบนี้มันก็เป็นการเคารพเพลงชาติของประเทศนั้นๆแต่ถ้าคุณอยากเดินไปรอบๆก็ไม่เป็นไรไม่มีใครไปห้ามคุณแต่การทำแบบนั้นมันก็จะดูว่าคุณเป็นคนไม่มีวัฒนธรรมและผู้คนก็จะรู้ทันทีว่าคุณเป็นคนจีน คนต่อไปนะคะผมเคยไปเมืองไทยมาเมื่อสิบปีที่แล้วแล้วก็ได้ดูหนังเรื่องหนึ่งจำได้ว่าน่าจะเป็นหนังเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองตอนเริ่มแรกจะต้องยืนตรงเคารพธงชาติไทยแล้วก็มีการฉายวิดีโอเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ของพวกเขาด้วยนั่นเป็นความทรงจำที่น่าสนใจมากเลย คนนี้เขาก็น่าจะเข้าใจผิดว่าเพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นเพลงชาติไทยนะคะ คนต่อไปจริงๆแล้วถ้าได้ร่วมอยู่ในเหตุการณ์นี้สักครั้งหนึ่งก็คงจะน่าสนใจน่าดูเลยนะคงจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลย คนต่อไปแปลกนะฉันไปเมืองไทยมาครึ่งเดือนไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เลยถึงฉันจะไม่ตื่นตอนแปดโมงเช้าแต่ฉันก็ออกไปเดินเล่นตอนหกโมงเย็นนะหรือบางทีฉันแค่อยู่ในห้างสรรพสินค้าไปกินข้าวหรือว่าอยู่ตามชายหาดฉันก็เลยไม่เคยเจอสักที คนต่อไปเห็นหลายๆคนถือโทรศัพท์กันหมดเลยคนในพื้นที่น่าจะชินกันแล้วละมั้ง คนต่อไปก็บอกว่าใช่เลยตอนที่ฉันต่อคิวซื้อตั๋วรถไฟฟ้าใต้ดินพี่สาวคนขายตั๋วก็ลุกขึ้นทันทีเลยตอนที่เพลงเริ่มเล่น คนต่อไปก็มาแชร์ประสบการณ์ว่าตอนที่ผมกำลังดูหนังอยู่ในโรงหนังของประเทศไทยก่อนจะเริ่มก็มีการบรรเลงเพลงชาติไทยด้วยผมกับเพื่อนร้องเพลงกันไม่ได้หรอกแต่เราก็ลุกยืนขึ้นแล้วก็เนียนร้องเพลงไปกับพวกเขาด้วย คนต่อไปก็มาบอกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ว่าผมคิดว่าทุกคนควรทำแบบที่คนไทยทำนะ ลองคิดดูสิถ้าพวกเรากำลังร้องเพลงชาติจีนอยู่ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินแล้วก็มีชาวต่างชาติเดินไปมาโดยไม่ร้องเพลงพวกเราก็คงไม่ชอบใจกันใช่ไหมล่ะ คนต่อไปก็บอกว่าลองคิดกลับกันถ้าเป็นพวกเราพวกเราก็ไม่อยากให้ชาวต่างชาติเดินไปมาหัวเราะกันคิกคักระหว่างที่เพลงชาติกำลังบรรเลงกันอยู่หรอก คนต่อไปนะคะครั้งหนึ่งผมเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ตอนที่ผมกำลังเดินเล่นอยู่ที่สยามสแควร์ผมก็หยุดยืนอยู่นิ่งๆเหมือนกันพร้อมกับมองตามรถไฟฟ้าที่เพิ่งจะวิ่งออกไป แล้วก็ก่อนจะดูหนังมีสารคดีสั้นเกี่ยวกับรัชกาลที่เก้าฉายอยู่ด้วยไม่รู้ว่าไม่กี่ปีให้หลังจะยังมีฉายอยู่ไหมนะประเทศเนี้ยน่าสนใจเลยทีเดียว คนต่อไปนะคะนี่เป็นเรื่องจริงนะถ้าได้ยินเพลงชาติบรรเลงขึ้นแล้วก็จะไม่มีใครสามารถขยับตัวได้รวมถึงรถยนต์ด้วย คนต่อไป ตอนที่ฉันเจอสถานการณ์แบบนั้นครั้งแรก ฉันรู้สึกตกใจมาก นึกว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับคนพวกนั้น ก็สนุกดีเหมือนกันนะ คนต่อไป ฉันไม่เข้าใจคนที่บอกว่าชาวต่างชาติไม่จำเป็นต้องทำเรื่องแบบนั้น พวกเขาคิดอะไรกันอยู่เนี่ย การไปประเทศไหนก็ต้องการจะสัมผัสวัฒนธรรม อาหาร ประเพณี แล้วก็ทัศนียภาพของประเทศนั้นไม่ใช่เหรอ ต้องรู้จักเคารพวัฒนธรรมของผู้อื่นนะ คนต่อไปก็มารู้สึกผิดว่าตอนนั้นฉันก็ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นในตลาด ฉันไม่รู้ตัวเลยว่านั่นคือเพลงชาติ และตอนนั้นก็ยังมีผู้คนเดินไปมากันอยู่ด้วย ตอนเพลงใกล้จะจบ ฉันก็เห็นคนท้องถิ่นยืนขึ้น ตอนนั้นฉันก็เพิ่งจะตระหนักได้ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะดูหมิ่นจริงๆนะ คนต่อไป ฉันคิดว่าเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตาม ถ้าคนอื่นๆยืนอยู่นิ่งๆ แต่ว่าคุณเดินไปเดินมาเนี่ย มันก็เป็นเรื่องน่าอายสำหรับคุณไม่ใช่เหรอ คนต่อไปก็มาบ่นว่าคุณที่บอกว่าชาวต่างชาติไม่จำเป็นต้องทำเนี่ย คุณสะกดคำว่าเคารพเป็นไหม ไปต่างประเทศก็เหมือนเป็นตัวแทนของคนในประเทศ อย่ามาทำให้คนในประเทศขายหน้าสิ คนต่อไปนะคะ พูดตามตรงนะ สิ่งนี้มันดีกว่าสิ่งที่พวกเราทำในจีนมาก ในประเทศจีนถึงแม้ว่าจะมีการเปิดเพลงชาติ ก็จะมีคนลุกขึ้นยืนไม่กี่คนเอง คนต่อไป ตอนที่ฉันกำลังรอรถไฟสายอยุธยาอยู่ อยู่ๆก็มีคนกลุ่มหนึ่งลุกยืนขึ้น ไอ้ฉันก็นึกว่ารถไฟกำลังจะมา แต่ฉันก็ได้พบว่าเพลงชาติกำลังเริ่มบรรเลง คนต่อไปนะคะ ผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่สวนสาธารณะในกรุงเทพ ตอนนั้นผมกับเพื่อนกำลังนั่งดื่มกันอยู่บนม้านั่ง รู้สึกเลิ่กลั่กกันมาก ก็เลยค้นหาสาเหตุกันในอินเทอร์เน็ต ก็เพิ่งมารู้คำตอบเนี่ยแหละ เป็นยังไงกันบ้างคะกับความคิดเห็นของชาวเน็ตจีน และหลายคนก็เคยมีประสบการณ์ตรงเลยนะคะ ถ้าดูจากคลิปเราก็จะเห็นว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยหยุดยืนตรงกันจริงๆ ถ้าเราเป็นชาวต่างชาติแล้วไม่เห็นเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรกเนี่ย ก็คงจะทั้งทึ่งทั้งงงกันเลย แต่ก็จริงอย่างที่ชาวจีนหลายท่านว่าไว้นะคะ ต่อให้เราไม่อินเนี่ย เราก็ควรเคารพวัฒนธรรมของประเทศที่เราไปเยือนเอาไว้ก่อนจะดีกว่า ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์คุยกันหน่อยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า